เฮ้หนุ่มๆสาวๆวัยรุ่นใจปลาทูทั้งหลาย ใครคิดว่าโลกใต้ทะเลมันมีแค่ปลาปลาหอยหอยเปลือกแข็งๆวิ่งไปวิ่งมา และคิดคิดผิดคิดใหม่ได้เลยนะเฟยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PetTalkTan ช่องที่จะพาพวกเธอมาเปิดหูเปิดตากับเรื่องลับๆล่อๆ ที่ซ่อนอยู่ใต้เกลียวคลื่นสีครามนี้ แล้ววันนี้เรามีแขกพิเศษ ผู้รอบรู้ ผู้ที่เห็นโลกมาเยอะกว่าคนธรรมดา อย่างพวกแกแน่นอน เขาคือฉลามวาฬนั่นเอง เอาล่ะ อย่ารอช้า มาฟังเรื่องเมาส์สุด exclusive จากพี่ใหญ่ใจดี แต่ปากจัดของเราไปเลย เรื่องราวสุดป่วนของเหล่าสรรพสัตว์ และพฤติกรรมสุดแปลกของมนุษย์ ที่จะทำให้คุณต้องอ้าปากค้าง เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อม เพราะหลังจากนี้โลกใต้ทะเลจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ฮ่า พวกแกนี่มันช่างใสซื่อเสียจริงนะ คิดว่าชีวิตฉันมีแต่กินแพลงก์ตอนไปวันๆ หรือไง บอกเลยว่าผิดถนัด ใต้ทะเลลึกแห่งนี้มันคือแหล่งรวมเรื่องราวแซ่บๆ ยิ่งกว่าละครหลังข่าวเสียอีก โดยเฉพาะเรื่องของพวกมนุษย์เนี่ย โอ้ยเล่า3 วัน 3 คืนก็ไม่จบ คือจะบอกว่าบางทีเนี่ย ฉันว่าพวกเขาแปลกกว่าพวกเราอีกนะ ลองนึกภาพดูนะ บางทีพวกเขาก็ดำน้ำลงมา แล้วก็มาทำท่าทางแปลกๆ เอากล้องมาเจาะหน้าฉัน เหมือนฉันเป็นดาราฮอลลีวูดกันแหละ แล้วบางคนก็พยายามจะว่ายตามฉันแบบไม่ลดละ เฮ้ย นี่ฉันไม่ใช่แท็กซี่นะเฟ้ย จะตามอะไรขนาดนั้น บางทีก็เหนื่อยใจจะว่ายหนี ไหนจะเรื่องขยะอีกนะ บางทีฉันกินแพลงก์ตอนอยู่ดีๆ ก็มีถุงพลาสติกแถมมาให้ด้วย นี่มันอาหารเสริมสูตรใหม่ของมนุษย์หรือไงกัน
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ เมื่อวานซืนนี้เอง ฉันได้ยินเจ้าปลาหมึกตัวใหญ่บ่นกระปอดกระแปดให้เจ้าปลาการ์ตูนฟังเรื่องอะไรบางอย่าง คือไอ้เจ้าปลาการ์ตูนตัวนี้นะ มันปากพล่อยมาก พูด